วันนี้มหาลัยได้จัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีนะครับตามที่ทางรัฐบาลได้มี นโยบายแล้วก็ให้จัดกันพร้อมกันทั่วประเทศนะครับในส่วนของมหาลัยเราก็เลยได้จัดขึ้นนะครับเพื่อเป็นการประกาศความจงรักภักดี และรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ปีที่ แปดสิบเก้า นะครับดังนั้นมหาลัยจึงได้ จัดกิจกรรม ในด้านของ ทำดีด้วย วาจาขึ้นมาก่อนนะครับเป็นการถวายสัตย์ปฏิญาณของหมู่ บุคลากรของมหาลัยทั้งผู้บริหารอาจารย์นักศึกษาและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับ ขอเดชะฝ่าทุฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายกิติพงษ์ คงเอียดรองอธิการบดี รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ขอนำผู้บริหาร คณาจารย์บุคลากร และนักศึกษาซึ่งชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ ถวายสัตย์ปฏิญาณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อแสดงความจงรักภักดี และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้ปกเกล้าปกกระหม่อม ให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่ประสบนิกรชาวไทย อีกทั้งทรงบันดาลให้เกิดการพัฒนาประเทศในทุกด้าน ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
นายกิติพงษ์ คงเอียด จะซื่อตรงจง จงรักภักดี
จงรักภักดี
ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกพระองค์ ในพระบรมราชจักรีวงศ์ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง
จะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง
เคารพกฎหมาย
เคารพกฎหมาย
รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ
และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ
เพื่อการพัฒนาประเทศอย่างสมดุลและยั่งยืน
เพื่อการพัฒนาประเทศอย่างสมดุลและยั่งยืน
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง
ก็ยังรู้สึก เศร้าโศกเสียใจนิดนึงค่ะพี่พอเห็นพระบรมรูปของพระองค์อย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเออเราก็ต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์
วันนี้ร่วมงานรู้สึกไงบ้างเลย
ก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณครับ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วหน้าไกลไกล เมื่อยามอ่อน ลา หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ ยัง มีหวัง ในหลวงของแผ่นดิน
รวมพลังแห่งความภักดีนะครับเรียนเชิญทุกท่านจะได้
อืมบางความรู้สึกมันอธิบายไม่ได้เลยใช้ใจทำเอาค่ะ
ลงทะเบียนในการเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับที่บริเวณจุดลงทะเบียนที่ด้านหน้าของ
เอ่อ อยู่ตอนนี้ถึงก็ขนลุก
ใช่
อาคารโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีของเรานะครับ
คือ มันรู้สึกได้ด้วยใจเราเราไม่สามารถออกมาเป็นคำพูดได้ค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านในช่วงนี้ด้วยนะครับร่วมกันในการลงทะเบียนแสดงพลังแห่งความภักดี
มัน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 มากกว่านั้นนะคะ มันมากกว่าความ มันมากกว่าคำพูดอะค่ะ
เอ่อก็รู้สึกตื้นตัน
ลงทะเบียนอยู่ที่จุดลงทะเบียนที่บริเวณด้านหน้านะครับ
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของ ในหลวงของเราอะครับ
อาคารโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีของเราครับ
ก็เลยตั้งใจที่จะมาร่วมพิธีในวันนี้ครับ
อ๋อดีใจค่ะ เรารู้สึกว่าเราเป็นคนของพระราชาแล้วก็เป็นข้าของแผ่นดิน เราก็จะร่วมเอ่อประพฤติปฏิบัติตนให้สมกับที่พระองค์ทรงสอน และทรงพระราชทานพระราชทานนามของราชภัฏของเรา
อย่างอย่างน้อยถึงเราจะไม่ได้เห็นท่านอยู่ต่อไปเราก็ยังได้อยู่ในสถานที่ที่ท่านให้ชื่อไว้อะค่ะว่าเป็นคุณของพระราชา
ตื้นตันใจมากเลยแล้วก็จะไปแบบตามคำ คำสอนของพระองค์ท่านค่ะ พระองค์ท่านจะอยู่ในใจตลอดไป
ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เรา แสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาล สุขสรานด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ ลืม